แต่ในเบื้องต้นจะได้เข้ารับการฝึกฝนอบรมศีลธรรมในค่ายยุวทูตทางก้าวหน้า รวมดาวแห่งความดี และก็รับการพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถควบคู่กับการปฏิบัติธรรม เพราะว่ามีความสามารถในการตอบปัญหาธรรมะจนกระทั่งชนะเลิศ ได้รับรางวัล มาแล้วนะจ๊ะมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติธรรม ดีมากเลย การพัฒนาด้านศีลธรรมอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี ดีมากจ้ะ ต้องทำตลอดเวลาเลย นี่นะจ๊ะเหมือนลมหายใจต้องหายใจตลอดเวลา รับประทานอาหารเรายังเว้นวรรคได้ หลายชั่วโมง ต่อวันนี่นะจ๊ะ แต่ลมหายใจต้องตลอดเวลา นี่ก็เช่นเดียวกัน การพัฒนาด้านศีลธรรมเนี่ยต้องต่อเนื่องตลอดทั้งปี เพราะว่า ถ้าเราไม่ ดึง ใจของเรามาสู่ศีลธรรมแล้วก็ เราก็จะถูกดึง ไปสู่อกุศลธรรม นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้บุญกับบาปสู้กันอยู่ตลอดเวลากุศลกับอกุศลเนี่ย ดังนั้นเราจะต้อง พัฒนาศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติฝึกฝนตนเองเนี่ย ด้านศีลธรรมอย่างต่อเนื่องอย่างนี้ถูกหลักวิชานะจ๊ะ